สวัสดีค่ะ และยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Monthly CIO Recap and Outlook ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2568 วันนี้เราจะสรุปสถานการณ์สำคัญในตลาดการเงิน และกลยุทธ์การลงทุนในช่วงเวลานี้ค่ะ ในเดือนที่ผ่านมาตลาดการเงินทั่วโลกมีความเคลื่อนไหวสำคัญหลายด้าน ตลาดหุ้นจีนยังคงร้อนแรงจากกระแส AI ที่ดึงดูดการลงทุน ขณะที่ตลาดหุ้นไทยยังคงเผชิญแรงกดดัน ด้านสภาพเศรษฐกิจที่ไม่เอื้อเฟื้อต่อการเติบโตและขาดปัจจัยกระตุ้นใหม่ ด้านตลาดหุ้นสหรัฐยังคงเป็นประเด็นต่อเนื่องกับนโยบายการค้าของประธานาธิบดีทรัมป์ โดยเฉพาะมาตรการภาษีนำเข้าที่อาจส่งผลกระทบต่อหลาย ๆ อุตสาหกรรม ในฝั่งยุโรปตลาดยังคงเผชิญกับแรงกดดันจากเงินเฟ้อและนโยบายของ ECB ที่อาจส่งผลต่อการลงทุนระยะยาว วันนี้คุณประภาส ตันพิบูลศักดิ์ ประธานเจ้าหน้าที่การลงทุนของบลจ.ทาลิส จะมาร่วมสรุปแนวโน้มตลาดและกลยุทธ์การลงทุน เพื่อช่วยให้นักลงทุนเตรียมพร้อมรับมือกับโอกาสและความท้าทายที่อาจเกิดขึ้นในช่วงถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะคุณประภาส ขอเริ่มต้นบทสนทนาในวันนี้ด้วยการเจาะลึกตลาดหุ้นไทยนะคะ ตลาดหุ้นไทยเผชิญกับแรงกดดันในช่วงเดือนที่ผ่านมา โดยปรับตัวลดลงประมาณ 8% ในเดือนเดียว ซึ่งส่งผลต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุน และทำให้เงินทุนไหลเข้าไม่เกิดขึ้น ท่านคิดว่าตลาดถึงจุดต่ำสุดแล้วหรือยังคะ และปัจจัยใดที่สามารถช่วยให้ตลาดฟื้นตัว นักลงทุนควรใช้กลยุทธ์อย่างไรในช่วงนี้ ไม่ว่าจะเป็นการถือต่อขายหรือเพิ่มการลงทุน
การสถานการณ์ที่ตลาดหุ้นไทยกำลังเผชิญอยู่เนี่ยอันแรกเลยก็คงเป็นในเรื่องของการประกาศผลประกอบการในไตรมาส 4 ซึ่งก็ทำให้เห็นภาพว่าผลประกอบการที่ออกมาไตรมาส 4 เนี่ยออกมาต่ำกว่านักวิเคราะห์คาดการณ์อย่างมีนัยสำคัญ และส่งผลให้ตัวกำไรทั้งปีของปี 2024 เนี่ยจากที่มีการคาดการณ์ว่าอาจจะเติบโตได้บ้างเล็กน้อย 1-3% กลับกลายเป็นว่าพอผลประกอบการไตรมาส 4 ออกมาเนี่ยส่งผลให้ผลประกอบการทั้งปีเนี่ยกลับกลายเป็นติดลบประมาณ 4% ดังนั้นเนี่ยในแง่ของตัวตลาดเองก็สะท้อนให้เห็นถึงความอ่อนแอของผลประกอบการในไตรมาส 4 ซึ่งย่อตัวลงมาจากไตรมาส 1 ไตรมาส 2 ไตรมาส 3 และไตรมาส 4 อย่างต่อเนื่อง ซึ่งก็จะถือได้ว่าตรงข้ามกับในแง่ของตัวเลขทางเศรษฐกิจทางด้าน GDP ที่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในไตรมาส 1 2 3 4 ในแง่ของผลประกอบการของตลาดแล้วเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นตัวที่ฉุดลั้งความเชื่อมั่น ของภาพการลงทุนในระยะถัดไปเพราะว่าการที่เศรษฐกิจฟื้นตัวขึ้นแต่ผลประกอบการเนี่ยกลับถดถอยสวนทางและไม่เป็นไปตามที่คาดหมายไว้เนี่ยทำให้ผู้ลงทุนเริ่มมีความเชื่อมั่นหรือมีความคาดหวังน้อยลงในทั้งเศรษฐกิจและผลประกอบการในปีนี้ในแง่ของตัว กลยุทธ์ ในระยะถัดไปเนี่ยคิดว่าการที่จะต้องระมัดระวังในการซื้อเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็ สภาพของการที่ตลาดเนี่ยถึง จุดบอททอมหรือยังเนี่ยผมคิดว่าตลาดอาจจะยังมีโอกาสที่จะปรับฐานได้อยู่นะครับเพียงแต่ว่าการปรับฐานในรอบนี้เนี่ย หลังจากที่ปรับฐานลงมาแล้ว2เดือนติดต่อกันเนี่ย ก็ยังมีความเป็นไปได้ที่ตลาดอาจจะยังปรับฐานในช่วงเดือนมีนาและเมษาอยู่ สืบเนื่องมาจากว่าเดือนเมษาเนี่ยก็จะมีการ XD ดังนั้นหุ้นหลายๆตัว ก็จะได้รับเงินปันผลแล้วก็จะส่งผลให้ราคาปรับตัวลงมา ดังนั้นเนี่ยถ้าดูภาพดัชนี Set Index แล้วเนี่ย ก็ดูแล้วก็ยังไม่มีภาพที่จะมา สนับสนุนการปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ ในระยะกลางนะครับเพราะฉะนั้นในแง่ของ การเลือกการลงทุนก็เป็นสิ่งที่สำคัญแต่ว่าในแง่ของถึงแม้ว่าตลาดจะมีการปรับตัวลดลง ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นเนี่ย น่าจะเป็นการปรับตัวในหุ้นขนาดใหญ่และมีราคาที่แพงโดยคิดเปรียบเทียบในเชิงของ PE ratio ในทางกลับกันหุ้นที่มีราคาถูก หรือราคาค่อนข้างต่ำหรือต่ำกว่ามูลค่าทางบัญชีอยู่แล้วเนี่ย อาจจะ ไม่ได้ปรับลงมากมายหรืออาจจะไม่ปรับลงอีกแล้วก็ได้นะครับแล้วก็อาจที่จะ ยืนได้แล้วก็อาจจะปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นดังนั้นเนี่ยในการที่ตลาดจะปรับ มีแนวโน้มที่อาจจะปรับฐานต่อในรอบนี้ อาจจะมีหุ้นกลุ่มหนึ่งที่มีหุ้นปัจจัยพื้นฐานที่ดีอาจจะปรับตัว สวนทางตลาดขึ้นมาได้
อีกหนึ่งปัจจัยที่ต้องจับตามองก็คือค่าเงินบาทที่เริ่มแข็งค่าขึ้น ท่านมีมุมมองอย่างไรต่อแนวโน้มของค่าเงินบาท และหากค่าเงินบาทแข็งค่าขึ้นมาก จะส่งผลกระทบต่อกองทุนของ Talis อย่างไร โดยเฉพาะกองทุนที่ไม่ได้ทำการป้องกันความเสี่ยงด้านอัตราแลกเปลี่ยนค่ะ
ก็ในแง่ของการที่ถ้าค่าเงินบาทแข็งค่าขึ้นก็แน่นอนว่าก็คงส่งผลกระทบเชิงลบต่อตัวกองทุนของ Talis ที่มีนโยบายการลงทุนแบบ Unhedged นะครับแต่ถ้าว่าในแง่ของมุมมองการลงทุน ของเราแล้วเนี่ยเรามองว่าในระยะยาวแล้ว การไม่ hedge เนี่ยน่าจะดีกว่าเพราะว่าการ hedging เนี่ยจะมีต้นทุน ปีหนึ่งก็อาจจะอยู่ที่สักประมาณ 2-3% นะครับแล้วก็ในระยะยาวแล้วเนี่ยเราคิดว่าค่าเงินบาทเนี่ยไม่น่าจะแข็งค่าได้ในระยะยาวจากพื้นฐานทางด้านเศรษฐกิจเราคิดว่าในระยะยาวแล้วเนี่ย ค่าเงินบาทควรจะต้อง อ่อนมีแนวโน้มเนี่ยอ่อนค่าเมื่อเปรียบเทียบกับเพื่อนบ้านหรือคู่แข่งของเราที่มีการส่งออกผลิตภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นทางด้านการเกษตรหรือบริการอื่นๆที่มีการแข่งขันซึ่งกันและกัน
ขยับมาที่ตลาดหุ้นสหรัฐ ซึ่งปรับตัวขึ้นอย่างมากในช่วงที่ผ่านมา ทำให้เกิดข้อกังวลเกี่ยวกับความเป็นไปได้ของการปรับฐานของตลาด ท่านมีความคิดเห็นอย่างไรต่อความเสี่ยงในเรื่องนี้ และหากสหรัฐดำเนินมาตรการเก็บภาษีนำเข้ายา รถยนต์ และเซมิคอนดักเตอร์ ที่อัตราสูงถึง 25% หรือมากกว่านั้นในวันที่ 2 เมษายน ผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นต่อเศรษฐกิจและตลาดหุ้นสหรัฐจะเป็นอย่างไรคะ
ก็จากการที่โดนัลด์ทรัมป์ขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีเนี่ยความเสี่ยงในเชิงของนโยบายที่จะมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจเนี่ยสูงขึ้นเป็นอย่างมากนะครับแล้วก็แน่นอนว่าในแง่ของนโยบายเศรษฐกิจแต่ละเรื่องแต่ละราวเนี่ยก็มี ผลกระทบอย่างกว้างขวางและรุนแรง ต่อแต่ละประเทศเนี่ยที่แตกต่างกันไปดังนั้นเนี่ยมาตรการอะไรก็ตามที่นำมาใช้ในแต่ละธุรกิจหรืออุตสาหกรรมในแต่ละประเทศเนี่ยก็คงจะต้องมีผลกระทบ ในเชิงลบเนี่ยไม่มากก็น้อย ในทางกลับกัน ผลกระทบที่จะกลับมา backfire ในสหรัฐอเมริกาเองเนี่ยก็คงมีในเรื่องของตัวสินค้าและบริการที่มีการขึ้นอัตราภาษีเนี่ยคงแน่นอนว่าส่งผลให้ในแง่ของสินค้านำเข้าเนี่ย มีราคาที่สูงขึ้น และแน่นอนว่าคงจะต้องทำให้ตัวเงินเฟ้อในสินค้าและบริการนั้นๆเนี่ยก็สูงขึ้นเช่นเดียวกัน แต่แน่นอนว่าผลกระทบต่างๆเหล่านี้เนี่ยในแง่ของทรัมป์เองเนี่ยก็คงมีการประเมินไว้ แล้วในการที่จะดำเนินนโยบาย แล้วก็ในแง่ของตัว เงินเฟ้อเองเนี่ย ก็มีหลายองค์ประกอบด้วยกันไม่ว่าจะเป็นเงินเฟ้อจากสินค้าเงินเฟ้อจาก อสังหาริมทรัพย์หรือค่าเช่าอะไรต่างๆหรืออาจจะเงินเฟ้อจาก ราคาสินค้าเกษตรหรือเงินเฟ้อจากราคาพลังงานนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าหากว่าสินค้าและบริการที่เขามีการปรับภาษี เพื่อ สร้างแรงจูงใจให้มีการบริโภคภายในประเทศแทนเนี่ย แน่นอนว่าในอีกหลายๆธุรกิจหรืออุตสาหกรรม ก็อาจจะได้เห็นอัตราราคาสินค้าและบริการเหล่านั้นเนี่ยมีการปรับตัวลดลงเพื่อทำให้ภาพรวมของเงินเฟ้อเนี่ยมีทั้ง ส่วนหนึ่งที่เป็นสินค้ามี เงินเฟ้อที่เพิ่มสูงขึ้นเนื่องมาจากอัตราภาษีที่เพิ่มสูงขึ้นแต่ในขณะเดียวกันเนี่ย ก็อาจจะมีสินค้าอีกบางส่วน ที่ราคาอาจจะลดลงยกตัวอย่างเช่นไม่ว่าจะเป็นราคาน้ำมันหรือสินค้าเกษตรที่อาจจะทำให้โดยภาพรวมแล้วเนี่ยมีบางตัวขึ้นบางตัวลดลงก็อาจจะทำให้ตัวเงินเฟ้อเนี่ยไม่ได้ สูงมากนัก
ค่ะ และในขณะเดียวกันนะคะ ก็มีข่าวออกมาว่า HSBC ได้ปรับลดราคาเป้าหมายของหุ้น NVIDIA เนื่องจากความกังวลเกี่ยวกับห่วงโซ่อุปทานที่อาจกระทบต่อการผลิตชิป GB 200 แต่ในระยะยาวปัจจัยพื้นฐานและแนวโน้มการเติบโตของธุรกิจ AI และ Semiconductor ยังคงแข็งแกร่ง ท่านคิดว่า NVIDIA ยังคงเป็นหุ้นที่น่าสนใจหรือไม่ นักลงทุนควรมองหาโอกาสเข้าซื้อเมื่อราคาปรับลดลง หรือควรระมัดระวังเพิ่มเติมคะ
ก็ในแง่ของตัวหุ้น NVIDIA เองเนี่ยก็ถือได้ว่ามีอัตรา P ratio ที่อยู่ระดับที่ค่อนข้างสูง ก็เกือบๆ 40 เท่านะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยตัวธุรกิจเองเนี่ยก็ดูแล้วในแนวโน้มในระยะ 3-5 ปีข้างหน้าเนี่ย ก็ยังอยู่ในทิศทางที่น่าจะยังมีการเจริญเติบโตแล้วก็สดใสอยู่แต่ในระยะสั้นแล้วเนี่ยการที่จะ หุ้นจะมีการปรับฐานบ้างก็น่าจะเป็นเรื่องปกติดังนั้นเนี่ยถ้าหากว่าหุ้นมีการปรับฐานลงมา แล้วก็ อยู่ในระดับที่ ถูกกว่านี้อีกสัก 10-20% เนี่ยก็น่าสนใจที่จะเข้าไปลงทุนได้ในระยะยาวครับ
ค่ะ และถัดจากตลาดหุ้นสหรัฐขอมาโฟกัสที่ตลาดหุ้นยุโรปนะคะ ในสถานการณ์เศรษฐกิจปัจจุบันในฝั่งยุโรป การลงทุนในยุโรปยังเป็นโอกาสที่ดีอยู่หรือไม่ เนื่องจากผลดำเนินงาน Mega 10 Euro ค่อนข้างดีตั้งแต่ต้นปี นักลงทุนที่ยังไม่ได้ลงทุนควรเข้าลงทุนตอนนี้หรือว่าถือว่าช้าเกินไปแล้วคะ
ก็ถือได้ว่าค่อนข้างเซอร์ไพรส์ทีเดียวสำหรับตัวยุโรปเองที่ได้รับผลกระทบหรืออาจจะได้รับผลกระทบค่อนข้างมากทั้งในเรื่องของ ยูเครนรัสเซียในเรื่องของความมั่นคงและในเรื่องของนโยบายเศรษฐกิจที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยจะมีต่อยุโรปในระยะกลางและยาวในเชิงลบ แต่ทว่าการที่ตลาดหุ้นยุโรปเนี่ยปรับตัวขึ้นมาได้ค่อนข้างดีและถือได้ว่าดีเมื่อเปรียบเทียบกับตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาที่ตั้งแต่ต้นปีเป็นต้นมาเนี่ยก็ปรับตัวลดลงในขณะที่ตรงกันข้ามตลาดหุ้นยุโรปเนี่ยก็ปรับตัวขึ้นมาประมาณสัก 10% ได้เนี่ยถ้าหากจะใช้ปัจจัยพื้นฐานมาพิจารณาแล้วเนี่ย ก็จะดูแล้วมีความยากลำบากพอสมควร ว่าจะทำให้หุ้นขึ้นได้ดังนั้นเนี่ยน่าจะเป็นปัจจัยในเชิงของสภาพคล่องหรือปัจจัยในเชิงของ ตัวอัตราดอกเบี้ยที่มีแนวโน้มที่จะ อยู่ในทิศทางขาลง ซึ่งปัจจัยดังกล่าวนี้อาจจะเป็นตัวช่วยสนับสนุนภาพในระยะกลางระยะยาวว่านโยบายทางด้านการเงิน ของธนาคารกลางของประเทศต่างๆในยุโรปเนี่ยน่าจะมีแนวโน้มไปในทิศทางที่ผ่อนคลาย เพื่อต่อสู้กับปัญหาทั้งในเรื่องของทางด้านเศรษฐกิจและนโยบาย ที่ไม่แน่นอนของสหรัฐอเมริกาที่จะกระทำต่อยุโรปใน เวลาอันใกล้นี้นะครับและในแง่ของนักลงทุนเองเนี่ย ถ้าหากว่า จะลงทุนในยุโรปเนี่ยก็อาจจะลองหาจังหวะตอนที่ยุโรปมีการปรับฐานบ้างก็ได้นะครับดังนั้นคำถามว่าช้าเกินไปหรือไม่เนี่ยก็ไม่น่าจะช้าเกินไปเพราะว่าในแง่ของตัวทิศทางอัตราดอกเบี้ยเนี่ย ก็ที่อยู่ในช่วงของขาขึ้นเนี่ยก็ถือได้ว่าน่าจะจบสิ้นไปแล้วแล้วก็จากนี้เป็นต้นไปเนี่ยบนความไม่แน่นอนของนโยบายเศรษฐกิจและทิศทางทางเศรษฐกิจเนี่ยอัตรา ดอกเบี้ยที่จะเป็นทิศทางขาลงจากนี้ไปก็ยังน่าจะได้เห็นอยู่ซึ่งก็น่าจะสนับสนุนในแง่ของสินทรัพย์เสี่ยงหรือตลาดทุนในระยะกลางและระยะยาวครับ
และมาปิดท้ายด้วยตลาดหุ้นจีนค่ะ ซึ่งมีการปรับตัวขึ้นอย่างร้อนแรงในช่วงนี้ โดยเฉพาะหุ้นกลุ่ม AI ที่ได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก ท่านมีมุมมองอย่างไรต่อแนวโน้มของตลาดหุ้นจีน และคิดว่าหุ้นจีนยังมีโอกาสปรับตัวขึ้นต่อหรือไม่ นักลงทุนควรใช้กลยุทธ์ใดในการลงทุนเพื่อรับมือกับความผันผวนของตลาดดีคะ
จีนคงเป็นเป้าหมายที่สำคัญต้นๆของสหรัฐอเมริกาในการที่จะมีการขึ้นทาริฟในระยะถัดๆไปในกลุ่ม สินค้าค่อนข้างมากนะเพราะว่า จีนเองก็เป็นประเทศที่ได้ดุลกับประเทศสหรัฐอเมริกาที่สูงที่สุดดังนั้นเนี่ย ความไม่แน่นอนของนโยบายที่จะนำมาใช้ต่อจีนเนี่ยก็คงต้องสูงแต่ในขณะเดียวกันประเทศจีนก็ มีการตั้งรับเป็นอย่างดีและก็มีนโยบายตอบโต้ในระดับหนึ่งดังนั้นเนี่ยในแง่ของตัวตลาดหุ้นหรือตลาดทุนเองเนี่ยด้วยลักษณะของตลาดหุ้นจีนเนี่ยในอดีตที่ผ่านมาจะเห็นได้ว่าตลาดหุ้นจีนเนี่ยมีความผันผวนเนี่ยค่อนข้างสูงดังนั้นเนี่ยในแง่ของความผันผวนของตลาดหุ้นจีนในปีนี้ก็คงยังจะมีอยู่ต่อไปแต่ถ้าว่าในแง่ของตั้งแต่ต้นปีเป็นต้นมาเนี่ย ถึงแม้ว่าตลาดหุ้นจะมีความผันผวนก็ตามแต่ว่าหุ้นในกลุ่มที่เป็นหุ้นกลุ่ม AI เนี่ยก็ถือได้ว่ามีผลประกอบการหรือในแง่ของผลตอบแทนเนี่ยให้แก่นักลงทุนเนี่ยค่อนข้างดีแต่ถ้าว่าในช่วงประมาณ 3-6 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยหุ้นในกลุ่ม AI เนี่ยก็มีการปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างสูงอย่างมีนัยสำคัญ ดังนั้นในระยะสั้นเนี่ยอาจจะมีการปรับฐานจากระดับที่ PE ขึ้นมาสูงในระดับหนึ่ง ได้บ้าง แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าเปรียบเทียบหุ้น AI ของจีนเปรียบเทียบกับหุ้น AI ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยถือได้ว่าในเชิงของ P ratio เนี่ยก็จะมีความต่างกันค่อนข้างมาก โดยที่หุ้น AI ของจีนก็มี P ratio เนี่ยในระดับที่สักประมาณ 10 กว่าๆจนถึง 20 เท่า ในขณะที่หุ้นของสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็มีระดับ P ratio ในหุ้นของกลุ่ม AI เนี่ยประมาณสัก 30 กว่าเท่าถึง 40 กว่าเท่า ดังนั้นเนี่ยความต่างของตรงนี้เองเนี่ยถึงแม้ว่าตลาดหุ้นจีนหรือหุ้น AI ของจีนเนี่ยอาจจะมีกับการปรับฐานลงมาได้บ้าง แต่น่าจะเป็นการปรับฐานในระยะสั้น เพราะว่าโดยภาพรวมแล้วเนี่ยหุ้นกลุ่ม AI ของจีนเนี่ยแนวโน้มในระยะกลางและระยะยาวเนี่ยก็ดูมีแนวโน้มที่สดใสมากยิ่งขึ้นจากการที่เราได้ทราบข่าวเกี่ยวกับเรื่องของ หุ้น DeepSeek ก็ทำให้ภาพหรือมุมมองการลงทุนในหุ้นที่เป็นกลุ่ม AI หุ้นที่เป็นกลุ่ม High Technology ต่างๆเนี่ยหรือ Middle Technology ต่างๆเนี่ย ของจีนเนี่ยก็ดูชัดเจนยิ่งขึ้นว่า ในแง่ของความ Advanced อาจจะเปรียบเทียบกับสหรัฐอเมริกาไม่ได้ แต่ทว่าในแง่ของความ ที่ตลาดเองเนี่ยก็มีความต้องการสินค้าในกลุ่ม AI ที่อาจจะไม่ได้ต้องการสินค้าที่มีราคาแพง หรือมีความสลับซับซ้อนทางด้านเทคโนโลยีมาก แต่อาจจะต้องการสินค้าที่ในราคาพอเหมาะพอสม หรือสินค้าในราคาถูก ที่อาจจะมาตอบโจทย์หรือตอบ สนองในจุดนี้ได้ ดังนั้นในหุ้นของประเทศจีนเองในกลุ่ม AI เนี่ยก็เริ่มดูและมีแนวโน้มในอนาคตในระยะ กลางระยะยาวเนี่ยค่อนข้างดี ดังนั้นถือได้ว่า ถ้าหากว่าตลาดหุ้นจีนในระยะข้างหน้านี้มีการปรับฐานลงมาได้บ้างเนี่ยอันเนื่องมาจากมีการปรับตัวมาค่อนข้างเร็ว ก็น่าจะเป็นกลยุทธ์ที่ดีในการที่จะสะสมเพื่อถือครองหุ้นในกลุ่ม AI หรือหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีในระยะ 3-5 ปีข้างหน้า
และนี่ก็เป็นบทสรุปของ Monthly CIO Recap and Outlook ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2568 ค่ะ ขอขอบคุณคุณประภาส ตันพิบูลศักดิ์ ประธานเจ้าหน้าที่การลงทุนบลจ.ทาลิส ที่มาร่วมให้มุมมองเชิงกลยุทธ์และคำแนะนำดีๆ เพื่อช่วยให้ทุกท่านเตรียมพร้อมสำหรับการลงทุนในช่วงเวลาสำคัญนี้ แล้วพบกันอีกครั้งในเดือนหน้า พร้อมมุมมองใหม่ๆ และกลยุทธ์การลงทุนที่จะช่วยให้ทุกท่านเริ่มต้นการลงทุนในเดือนข้างหน้าได้อย่างมั่นใจค่ะ